สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับพี่เจเอในงาน E-SAN International Auto Expo ค่ะนะคะ วันนี้ก็จัดเหมือนเดิมค่ะ เหมือนปีที่แล้วเลยนะคะ ที่ศูนย์การแสดงสินค้านะคะ นานาชาติไคส์จังหวัดขอนแก่นค่ะ เราจัดกันวันที่ หนึ่งถึงห้า ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะดีลเดียวกับมอเตอร์โชว์นะคะ ของกทม ไม่ต้องเสียค่าเครื่อง ไม่ต้องเสียเวลาไปมาที่นี่ครบทุกดีลทุกเด็ดที่สุดแห่งปีแน่นอนนะคะ และดีลแรกเลยนะคะ ของน้องเล็กของเราในขายดีตลอดกาลนะคะ ตัวเจ้า มาสด้าสองนี่เลยข้างๆพี่เจนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่โชว์ในงานจะเป็นสีบรอนซ์นะคะ หรือสีเงินนั่นเองนะคะ เป็นแบบสีประตูอ่าตัวนี้นะคะโปรโมชั่นเด็ดจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์อ่าบางคนบอกไม่อยากใช้เงินออกรถเลยปีใหม่อยากเที่ยวนะคะ อยากเก็บเงินอ่ะตัวนี้ฟรีดาวน์นะคะขับฟรี เก้าสิบ วัน รับรถปีนี้นะคะ จ่ายทีปีหน้าเลยแบบนี้ก็ดีนะคะ ไม่ต้องเสียนะคะ ไม่ต้องเสียเครดิตอ่ะพักไว้ก่อน หรือจะเป็นแบบดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่าจุกๆไปเลยนะคะ หกสิบ งวดชุดแต่งก็ให้อุปกรณ์ครบครันแน่นอนค่ะ โอ้โห ประหยัดน้ำมันก็แล้วนะคะ แล้วก็ยังค่างวดก็น่ารักอีกนะคะ ดอกเบี้ยก็ไม่มีเอามาดูกันในงานนะคะ วันนี้ของเรานะคะ หรือบางคนบอกว่ามีแล้วนะไซส์เล็กๆ บางคนขอซื้อเพิ่มอ่ะข้างหลังเลยนะคะ เป็นเครื่อง สองพัน ค่ะกับ Mazda สาม ตัวนี้นะคะ โอ้ ตัวที่โชว์ในงานเนี่ย ตัวนี้เป็นสีแดงโซเรสนะคะ แบบ ห้า ประตูนี่มีชุดแต่งเคนโซให้ด้วยนะคะ ออกรถเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ หรือจะมีแบบอ่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง งวดเลยนะคะอ่ะชอบแบบไหนนะคะ เลือกแบบที่ชอบได้เลย ว่าจะเป็นออกรถ สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ฟรี เจ็ดสิบ วัน หรือว่าอยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ แล้วก็แถมฟรีชุดแต่งแบบนี้เลย ช่วงล่างนี่แบบทุกคนบอกชอบแต่งขึ้นนี่ต้องเป็น All New Mazda สาม นะคะ ถัดมาไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ เพราะเขาเปิดตัวกันไปแล้วนะคะ กับเจ้าพี่ใหญ่ยักษ์ของเรานะคะ All New Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นะคะ Premium เอส ยู วี ราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน โห ว้าวไหมล่ะ Minor Change มาให้ใหม่ปรับราคามาน่ารักมากนะคะ เป็น เอส ยู วี ที่พรีเมียม หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขานั่งสบาย สามแถวเขาเปิดเต็มนี่นั่งได้จริงนะคะ ดูเบาะเขาสิ ดูความใหญ่ของเขานะ ดูประตูที่เปิดได้ขึ้นลงได้สบายนะคะ คนขับก็อ้อยขับสบาย คนนั่งก็รู้สึกว่าเดินทางไกลได้แบบไม่รู้สึกว่าเมื่อยแต่อย่างใดนะคะ ตัวนี้ก็ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ แถมฟรี Mazda Care อีก อ่า ได้ Mazda Care ไม่ได้กันบ่อยๆนะ ปกติซื้อก็ สองสามหมื่นเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปค่ะ หรือจะว่า อ่า เป็นตัว All New ตัวที่ล่าสุดก็คือเป็น ซี เอ็กซ์ สาม นะคะ ด้านหลังพี่เจเอนี่เลย ตัวนี้ก็คือเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง แล้ว อ่า ไม่ได้เชนมาแล้วนะคะ แต่ราคาเท่าเดิม เฮ้ย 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 คุณพระ ปรับออปชันมาใหม่นะคะ ตัวนี้เพิ่ม Wireless Charger นะคะ เพิ่มเบาะปรับไฟฟ้าแถม Memory Seat ได้นะคะ แล้วก็แต่งล้อให้อีกนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด Air Auto โอ้โห ในราคาที่ไม่ปรับขึ้นว้าวไหมล่ะว้าวว้าวว้าวเลยนะคะ ช่วงล่างนี่แน่นดีมากเครื่องยนต์ สองพัน เอาใจกับคนที่อยากได้ เอส ยู วี แท้ๆ แต่ว่ารู้สึกราคาแตะ ล้านเนี้ยเก้าแสนกว่าล้านต้นกับแบรนด์อื่นมาดูมาสด้านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดสามสาม ค่ะอ่าประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ และตัวที่โชว์ในงานนี่ก็คือเป็นสีที่คนอยากเห็นตัวจริงก็มาดูนะคะ สี Platinum Quartz นะคะ สีออกจะเป็นแบบบอลบอลอมทองนิดๆ สวยมากค่ะ Mazda เรื่องสีนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อย่าพลาดนะคะ เจอกันในงานค่ะที่ หนึ่งถึงห้า ธันวาคมนี้นะคะ ที่ศูนย์การแสดงสินค้านานาชาติไคส์จังหวัดขอนแก่นค่ะดิวเดียวกับมอเตอร์โชว์กทมเลย ไม่ต้องไปไกลถึงนู่นนะคะ ขนมาดิวเด็ดแห่งปีไม่ว่าจะจองในงานก็ได้รับนะต่างๆมากมายนะของแถมนะคะดิวเดียวมอเตอร์โชว์ที่กทมนะคะ แล้วก็เป็นดอกเบี้ยที่ดีของแถมก็แน่น มาดูรถจริงในงานนะคะ ที่ปรึกษาการขายแน่น ๆ เลยค่ะ กับมาสด้าพิจิตรเพชรขอนแก่นเดินเข้ามาทางบูธอยู่ซ้ายมือนะคะ และใครหาไม่เจอโทรหาพี่เจได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก สอง หก ห้า หนึ่ง นะคะ ไลน์ ไอ ดี J A A E Y M E E ค่ะ กริ๊งกลางโทรหาทางโปรโมชั่นหรือให้คิดแคมเปญได้นะคะพลาดคราวนี้แล้วจะเสียใจนะคะอ่ะพบกันในงานกับที่มาสด้าพิจิตรเพชรขอนแก่นหนึ่งที่ห้าธันวาคมนี้นะบ๊ายบาย